Sis Kitchen by Lactasoy
สนับสนุนโดย เริ่มเลยวันนี้รักตัวเอง Lactasoy เอ็กซ์ตร้า300 High Calcium รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
สับหมูนี่แหละค่ะเป็นวิธีการระบายอารมณ์ของเจนนะคะ แถมยังได้กินของอร่อยด้วยไม่ต้องไปเหวี่ยงวีนที่ไหนเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจนจะเสิร์ฟเบอร์เกอร์หมูญี่ปุ่นค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีนี่เลยค่ะ หมูสับนะคะสับไม่ต้องละเอียดนะคะ แป้งเกล็ดขนมปังนะคะ มีไข่แดง เต้าหู้ ซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว เกลือ พริกไทยดำ งาดำนะคะ วาซาบิ หัวไชเท้า ผักลวกตามชอบได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้ค่ะ นมถั่วเหลือง Lactasoy วิธีทำนะคะเรามาเริ่มจากแป้งเกล็ดขนมปังนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับไข่แดง 1 ฟองค่ะเต้าหู้เราใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วเราใส่เกลือด้วยนะคะพริกไทยดำนะคะ และนี่ค่ะขาดไม่ได้นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ ปั่นให้เข้ากันค่ะ ในนี้เนี่ยนะคะมีทั้งเนื้อนมไข่โปรตีนทั้งนั้นเลยนะคะ จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ช่วยสร้างฮอร์โมนนะคะ ภูมิคุ้มกันแล้วให้พลังงานด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะในนมถั่วเหลืองเนี่ยยังมีวิตามินแล้วก็แคลเซียมด้วยนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ผิวพรรณได้ด้วยค่ะ ซอสเรามีอยู่ 2 อย่างนะคะ เทรวมกันละคนเลย ก็นำซอสที่อยู่ในกระทะนะคะ มาราดลงไป การจัดอาหารเนี่ยนะคะ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะคะ แค่เห็นเนี่ยเราก็อิ่มใจแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอิ่มท้องเนี่ยนะคะ ต้องเข้าไปดูสูตรใน Facebook ของ Lactasoy Club ค่ะ